ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสตาร์ประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ สื่อญี่ปุ่นตีข่าวถึงชนาธิป สงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยปฏิกิริยาเมื่อรู้ว่าต้องเจอกับทางฟรอนตาเล่ในครั้งนี้โดยงานนี้สื่อชั้นนำของญี่ปุ่น Soccer Digest Web นะฮะรายงานข่าวถึงชนาธิป สงกระสินกองกลางทีมชาติไทยบอกว่าใจจดใจจ่อที่จะได้พบกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่แล้วโดยการรายงานข่าวจากสื่อญี่ปุ่นระบุเลยว่า BG ปทุมทีมจากประเทศไทยของชนาธิป สงกระสินถูกจับให้อยู่ในร่วมกลุ่มคาวาซากิในศึก ACL ทางสื่อญี่ปุ่นระบุเลยนะว่าชนาธิป สงกระสินที่เล่นให้กับทีมประเทศไทย BG ปทุมตั้งตารอคอยที่จะได้พบกับทีมเก่าของเขาในครั้งนี้โดยสื่อญี่ปุ่นได้พูดถึงปฏิกิริยาของชนาธิปเมื่อรู้นะว่าต้องพบกันกับทีมเก่าคาวาซากิฟรอนตาเล่ในครั้งนี้โดยโต้ตอบทันทีต่อเรื่องบังเอิญนี้โพสต์ออนไลน์ของเขาโดยโอโมจิหัวเราะร้องไห้อีก3ตัวแล้วสะกดคำว่าโชคชะตาและดูเหมือนว่าเขาจะตั้งตารอคอยที่ได้เจอกับทางมาตาเนะนะโดยสื่อญี่ปุ่นให้ความสนใจนะว่าชนาธิปจะเล่นแบบไหนกับสโมสรเก่าที่เขาใช้เวลาประมาณ1ปีครึ่งซึ่งต้องกลับมาที่สโมสรแห่งนี้ฐานะทีมคู่แข่งในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ชนาธิป สงกระสินคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ อะไรยังไงกุนซือเวียดนามชุดU23 ปีชมอินโดชุดนี้แกร่งทว่าพร้อมสู้เพื่อแชมป์ในครั้งนี้ โดยฮองอันตวนกุนซือเวียดนามชุดU23 ปีกล่าวชมคู่แข่งในรอบชิงดำอย่างทางอินโดนีเซียชุดU23 ปีว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งลั่นทีมไม่กลัวและพร้อมจะคว้าแชมป์เช่นเดียวกันความเคลื่อนไหวของก่อนเกมในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนัดชิงชนะเลิศซึ่งเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีมชาติเวียดนามและก็ทีมชาติอินโดนีเซียโดยก่อนที่เกมนัดชิงดำจะฟาดแข่งกันขึ้นฮองอันตวนกุนซือทัพดาวทองชุดU23 ปีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนจะพาทีมลุ้นแชมป์บอกเลยว่างานนี้เกมที่ทางอินโดนีเซียเจอกับไทยพวกเขาเล่นได้ดีจริงๆผมคิดว่าถ้าทางอินโดนีเซียชนะเราได้ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนะเพราะพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากและก็มีโค้ชที่ดีแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเรานั้นจะกลัวว่าพวกเขาเราจะให้ความเคารพพวกเขาและเราเองก็พร้อมจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดในครั้งนี้นะซึ่งแน่นอนว่าการพาเวียดนามเข้ามาเล่นในรอบชิงมันเป็นความรู้สึกที่ยากที่จะอธิบายเราทำสำเร็จแล้วในการเข้ารอบชิงและเราเองต้องชนะอีกนัดเพื่อจะเป็นแชมป์ซึ่งการเจอกับทางอินโดนีเซียจะเป็นเกมที่แตกต่างจากเกมที่เราชนะมาเลเซียและงานนี้ผมเชื่อได้เลยว่าทีมของเราก็คือมีการเตรียมตัวที่ดีเราคงต้องโฟกัสกับวิธีการเล่นและก็รักษาจิตวิญญาณของความเป็นมือหนึ่งน้ำเดียวใจเดียวกันในรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ให้จงได้นะ เป็นว่างานนี้นะผมกุนซือเวียดนามบอกว่าจะไม่ยอมปล่อยโอกาสนี้ไปอย่างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะชนะทางอินโดนีเซียและผ่านเข้ารอบไปให้จนได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอบานกันครับอะไรยังไงซิโก้ปัดดึงอดิศักดิ์มาร่วมทัพฮองอัญญาไลในฤดูกาลหน้านะหลังจากที่ตกเป็นแพะรับบาปในเกมที่ตรังกานู FC พ่ายดวลจุดโทษต่อกัวลาลัมเปอร์ซิตี้ FC ไป 2-4 หลังเสมอในเวลาปกติ 0-0 ตกรอบรองชนะเลิศมาเลเซีย AFC FA คัพเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทำแฟนบอลเดือดวิจารณ์ฟอร์มนักเตะสนั่นโซเชียลมีเดียสำหรับทางเจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์ไกรษรหรือฉายา AK9 และมีภาพที่ดาวยิงทีมชาติไทยวัย2ปีรายนี้ชุดแชมป์อาเซียนคัพ3สมัยคือ 2014 2020 และ 2022 ไปรับประทานอาหารค่ำกับทางจิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในเมืองไทยเมื่อ 2-3 วันก่อนทำให้หลายคนมั่นใจนะว่าแข้งเจ้าของท่าดีใจอุลตร้าแมนอาจจะย้ายไปค้าแข้งใน ศึกวีลีกในฤดูกาลหน้าก็เป็นได้อย่างไรก็ตามที่ทีมงานข่าวได้รับการเปิดเผยจากเฮดโค้ชของอัญญาไลในเรื่องนี้นะว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะดึงกอล์ฟเนี่ยไปเล่นให้กับทีมผมในฤดูกาลหน้าเพราะเขามีสัญญากับทางตรังกานูอีกปีครึ่งหากต้องการได้ตัวจำเป็นจะต้องซื้อตัวออกมาอย่างเดียวเท่านั้นส่วนที่เขาเจอนั้นผมนั้นเพราะว่าเขาเนี่ยเองก็กลับมารักษาการบาดเจ็บที่ประเทศไทยและก็ได้นัดกับผมเอาไว้แล้วซึ่งเราสองคนก็มารับประทานอาหารถามสารทุกข์สุขดิบกันก็แค่เท่านั้นอดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก 2018 โซนเอเชียได้กล่าวปิดท้ายในครั้งนี้ สำหรับผลงานของอดิศักดิ์ไกรษรกับทางตรังกานู FC ในฤดูกาล 2023 ลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น 15 นัดในทุกรายการ ยิงไป 3 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ข้อมูลณวันที่ 26 สิงหาคมนั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เดี๋ยวตกขบวนนะ มิติติยะไพรัตน์พูดถึงภาพเปิดตัวอิชิอินั่งประธานเทคนิคทีมชาติไทย โดยกันนี้ประธานฮั่นนะฮะมิติติยะไพรัตน์ได้พูดถึงการเปิดตัวอย่างการทำงานของอิชิอิประธานเทคนิคทีมชาติไทย บอกลุงเนว่าช่วงนี้คงไม่กล้าออกไปต่างประเทศแล้ว เดี๋ยวตกขบวน โดยจากภาพข่าวการหารือกันเพื่อยกระดับและก็พัฒนาทีมชาติไทยชุดใหญ่ ระหว่างมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย รวมถึงคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์และก็มาสดาอิชิอิที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานเทคนิคทีมชาติไทยคนใหม่ ซึ่งประเด็นนี้ทางด้านของประธานฮั่นมิติติยะไพรัตน์ประธานที่ปรึกษาลีโอเชียงราย ได้พูดถึงความเห็นส่วนตัวผ่านในเคอร์สไบรท์ช่วงพูดคุยกับท่านประธานฮั่นก่อนเยือนตราด FC ทางพบช่อง YouTube เชียงรายยูไนเต็ดนะฮะโดยท่อนแรกเนี่ยเปิดมาประธานฮั่นเนี่ยได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับภาพดังกล่าวนะว่ารูปที่มาดามแป้งอิชิอิลุงเนนั่งคุยกันนั้นตอนนี้ลุงเนคงไม่กล้าออกไปต่างประเทศแล้วเดี๋ยวจะตกขบวนนะซึ่งตามจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่พูดคุยกันอยู่แล้วในเนื้อหาที่ต้องทำงานร่วมกันภาพที่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นการพูดถึงหน้าที่การทำงานของอิชิอิอย่างเดียวก็เป็นไปได้ในครั้งนี้นะครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ อะไรยังไงเคลีกสั่งปรับอุซานฮุนได10 ล้านวอนเลยทีเดียวนะ โดยการที่ทางฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพเกาหลีใต้อย่างศึกฟุตบอลเคลีกประกาศปรับเงินสโมสรอุซานฮุนได10 ล้านวอนหรือประมาณ 2.65 แสนบาทหลังจากที่ปล่อยภาพปัญหาขึ้นจอในสนามการแข่งขันในช่วงที่ผู้ตัดสินกำลังตรวจสอบความชัดเจนด้วยระบบ VR โดยปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นจากเกมที่ทางอุซานฮุนไดเปิดบ้านเล่นกับทางชุมุกฮุนไดมอเตอร์ช่วงที่ผู้ตัดสินกำลังมุ่งหน้าไปดู VR แต่ทีมงานของอุซานฮุนไดดันปล่อยภาพปัญหานี้ขึ้นจอในสนามแข่งขันซึ่งตามกฎการแข่งขันไม่สามารถทำได้เนื่องจากอยู่ในช่วงที่ผู้ตัดสินกำลังตรวจสอบรายละเอียดที่เกิดขึ้นส่งผลให้ทางสโมสรอุซานฮุนไดมอเตอร์โดนฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพเกาหลีใต้สั่งปรับเป็นเงิน10 ล้านวอนหรือประมาณ 2.65 แสนบาท เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับกุนซือยะโฮพูดถึงบีจีปทุมและคู่แข่งพร้อมจะเปิดทีเด็ดงบประมาณในการลุยถ้วยเอเชียนะ โดยงานนี้นะผมทางยะโฮดารุนตักซิมยอดทีมในลีกฟุตบอลของมาเลเซียจับสลากร่วมสายการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย AFC Champions League 2023 ถึง 2024 อยู่กลุ่ม I ร่วมกับทางอุซานฮุนได คาวาซากิฟรอนตาเล่และก็บีจีปทุมซึ่งกลุ่มนี้นะเป็น Group of Death ของโซนตะวันออกเลยก็ว่าได้โดยเอสเตบันโซวราลีกุนซือยะโฮพูดถึงคู่แข่งถ้วยเอเชียนะว่ามันเป็นสิ่งที่ใหม่แม้ว่าเราทำได้ดีในปีที่แล้วแต่รูปแบบการแข่งขันที่แตกต่างกันออกไปมันจะยากมากเลยนะเพราะทีมญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยเป็นทีมที่ในประเทศใหญ่ในประเทศของพวกเขา แล้วทีมจากประเทศไทยก็แข็งแกร่งมากเช่นเดียวกันเราจะพยายามสร้างเกมให้ดีเพื่อจะเก็บแต้มนี่คือตัวแปรที่ดีในการเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกและเล่นทีมที่แข็งแกร่งกว่าเพื่อดูว่าประนั้นจะเจอหรือว่าจะแข่งขันกับทีมที่ใหญ่ได้อย่างไรและเติบโตต่อไปได้อย่างไรมันเป็นการแข่งขันที่เรารอคอยไปถึง8 เดือนเราต้องเตรียมตัวให้ทั้งกายและก็ใจเพื่อจะเผชิญหน้ากับทีมระดับท็อปในลีกที่แข็งแกร่งและต้องใช้งบประมาณมหาศาลในครั้งนี้แต่เรานั้นเชื่อในโอกาสของเราเราจะก้าวไปทีละเกมนะ สำหรับผลงานการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียฤดูกาล 2022 ที่ผ่านมานั้นยาโฮดารุนตักซิม ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าแชมป์กลุ่มจากผลงานลงเล่นทั้งหมด 6 นัด ชนะไป 4 เสมอ 1 คว้าแชมป์กลุ่มเคลียร์ซาอุซานฮุนได และก็คาวาซากิฟรอนตาเล่ตกรอบได้แล้วในครั้งนี้นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2566 โดยชายผู้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ